ตลาดเซาเนะีอยู่ที่เมอรรืองลำบากแคล้งล่วงผะบางในเมือนี้นะงว่ไปยู่ที่นี้จะมีค่ายปีนเข้าถาไ่ปเข้าจากไก่เแซ่บนะนี่นายนึงก็ได้เลยไม้ห้าพันเลยไม้หนึ 5, 000, ่งห้าพันเยไม่คารววามุนนะไม้หนึ่งห้าพกีบเนะี นี่นะทางไหนนี่ก็จะมีาหานนะลากล่ายเลยเนะาะหารแบบบานๆอยู่ทางไหนเนาะส่วว่าตอนนี้เนาะตลาดนี้เพิ่นได้ปลูกพืชและกระมุงนะที่น,นี่เนาะมงลักขาไปทียมหอยแล้วเนาะ,นะเดี๋ยวจะผ่านยางเข้าไปสมทางไหนเนาะว่าจะมียังไอาหารกันกินหน่อยมื้อนี้นี่รับเผาเผามะคอ้อนะโซนนี้จะมีมะคอ้คอ bye, นะมะค้อใบใเนาะป่าแห้ง ผพักเลยซอนี้ก็จะมีห้องป้อมห้องบอัวนะมีร่ายนะผักกาดมักแตงมักแตงมันปลูกอยู่อยู่ส่วนอยู่หนาคนะือมาซองระดูฟ้อนเราจะมีมักแตงไฮนะมักคอแซ่บ์แล้วมักคอ ผักกะหล่๊ัดผักสลัดมีไักสลัดงามๆเลยเวยากาตัดเซาเต็มมากอนว่าไไปเข้า เด็ดผัดนอนะ้ด้วตรงนี้จะมีนอนอคมก็ไล่เลยนะนอคมจะเป็นอีกหนึ่งตลาดนอที่มี ห้าก,กินจากธรรมชาร่าไอ้นะจะมีนอเนาะนอนี่เขาซื้อว่ามีทุกฤดูกาลนะนอก,ก็จะมีลายลายนอเลยนี่ผักผักสุก กลัปีนะสักคานึนี่มปีกะล,ลัปีเรามีร่ายนั้งโงนี้กะลัปีนะผักจากส่วนนี่มียอดไหวเลยนี่ยอดไหวอนนยอดไหว

มีงมักรอดล้วนี่ส้มมาบ้านวะสมม้มคไดกินมันเกิมมักกินสมม้มมักรอดมมกอดินส้มแซบนี่นะกะลังปีแลผักกาดนะาานะทงาน ครับนี้ม no. อ no. no ึกอ่อนักการนี่ซลน้อไปแก่แล้ักการเนี่ยหน่อไม้เริ่มหีราแหน่อไม้นออคมนะน่อคม น้ำน้ำไปแก่งแก่ไปนึง่งผักกาดข้านี่ป่าป่าจากธมธรรมศาตร ธรรมาตรยวายมีไล่นะอาหารก็ก well, ินธรรมชาสติไ่จะมีเป็นยอดวายนี่ห้อยนี่ยอดวายเนาะงามงามยอดวาย แกบเป็นเนื่องมาสุกเลยะดีห้อยนะนี่ไปเห็ดออมแล้วออมห้อย <c oughs> อนี่นังเนี่ยนังฮาตเขีข้ยวมาก <c oughs> ผักกูดักกน่ป่านเนี่ป่าธรรมชาตินะยอดไหวน้นมีไลยย่ะอยู่ตลาดน,นี่นี่ก็ผักสุกนี่ผักสุกผักรวมนะนี่นะเป็นสุกรเเวม <c oughs> เดินรอบบ้างกันเดี๋ยจะบอกไงให้สวยเลยเนาะจะบ่มีบ่มีบดแตงนี่กับยางอือรกันเนาะเดี๋ยวเราพักล่ยางเแล้วห้าเนี่ยเกี่ยนตามฤดูกาลที่เห็นก็จะมีมียอดไหว้เนาะเกี่ยวยอดไหว้นี่จะมีเกี่ยววัตทุกฤดูกาลเลยก็จะมีหน่อไม้ช่วงนี้จะเริ่มมีหน่อไม้คม อีกจังน้อยก็จะมีนอยังเป็นนอกูดเนาะนอกูดนอไม่หกไม่เฮีย่วงระดูฟ้นน้อยมีายหน<อ>ึ่งนอรลิดพืชผักกนะ็มีไรนะผักตามระดูกาลตรงนี้ก็จะมี สลับปีสลัดผักกาดยังไั้แกกนากูมือนเนี่หน่อไม้ไเน,นะหน่อไม้สักคาน สมผักสมผักากาคอหมาคอดีไล่นมักคอโรงนี้นะอคอใหม่ๆนะบยๆอคอมคัคุย แตงนะแมกน้มดีป่านะซอสนนะีป่าพันมีารป่าพัานุพุ่งป่าธรรมชาติ ครับเฮ้ยนัก,นกจะคึกคืนแลนะ้วตอนเช้านี้กันนี่ไลายๆ่ยคนนะก็ผ่ากันมาออกตลา,าดเนาะ แต่งนะงามเลยแต่งมักเกียงนะส่นนี้ก็ยังมีมากไม้ตาลดูกกานะมีมักเกียงมักเกียงแต่ามีลาย,ยนะเวามหอมบัวหอมลาบ ่อหยอดวายนะไอเหยังำเจวทำเจวนะยอดอวายแซมนะนขายเป็ดขายเป็ดขายไก่ซีนสดกัดนี่นะีเห็นนี่น้อยอดวายนะหอดวายนี่มันมีไร่เลยก็จะเป็นตลาดที่มีาห้างดกินแบทธรรมชาตินะมีไร่ยู่ทีตลาดนี้นะ เสืงว่าเมือกก่อนี้ก็มีล่างกว่านี้นะตอนนี้ก็จะลุดหลงแล้วนะห้ากินจากำปลาซากขายปลาปลาเนียนปลาดุกเนี่ยนะปลาสดสดใหม่ๆ จะไปไปเรียนนี่เราพูด่าษาอื่นเดี๋ยวเราพูนี่คือ้องติดวัดนะเออที่เดกัดก มีค่ายละาลายยางมักแตงโซนนี้กัเฮ็ดมีมักแตงแตงกัมีนะ่ไล่นะนี่นะก็จะประมาณนะี้เนาะตลาดเซาอ่ที่เมืองน้ำบาเนะแพื่อลองบ่าง กุ้งมีมกอันนี้มกยังไงมกไข่มกไข่ว่ะโอ้ยังมีเนาะมกไข่เนาะกุ้งมกไข่ไข่พองเนาะไข่หี่ไข่ยีปะอ๋อเรียกว่าไข่ยีเอ่อเด่นนะฮะแบบบานๆนะขึ้พักนะฟักสลัดนี่ได้เลยช่วงพทางได่เพื่อนเนาะมันจะมีไข่เป็นพ้วกลีบสุกกระมีนะ กคนกันล่าเยอะนาะในมือน้มยอยนี้จนะมีไก่ยังไเนาะไส่โอ้เล่นกิจสุกนะไส่อัวนีทัชจีนะจนะนะีปลาเต้น,นี่นะขนมนะขนมหมันต้นขนมปาดเต้าหู้อน,นีรเต้าหู้ก็มี ลาวครูขนมครกอยุปี่ก็มีเนาะขนมครกอันนี้หัวหมักเน็ดยโอ้ไซบะแดงปะน่าแซะมากเลยนะวัวหมักเผ็ดใส่ปลาแดงนะตีนะสลับเปล่าก็มีเผ็ดอาหารแบบแป้งเนาะสลับเปล่า,าข้าวจีข้าวผัดอันนี้ข้าวผัด เสะบัดกวนเนี่ยก็มีนะข้าวตม้มข้าวต้มนะว่ามีร่าวนะา,ารกับกินอยู่ที่ตลาดนี่กันมีไทยข้าวปุ้นข้าวปุ้นตัวนี้นะสดๆใหม่ๆนะใหม่ยนั่งกินอยู่นี่ก็ได้นะ จะมีโตัวให้นางนะนั่งกินอย่อนี่ก็ได้มันมีหมักลอ้ด้วยนะบักลอด,ลลอดจีนเลยนะจีนจีนมันจีนเอ่อมะกล้วยเป็นขนมนะบานๆหอมจีนขนมผัจีจีปาเต้เต้ได้ได้ละอ้าว นี่ลากลร่นะห่าห่านการกินก่นนะแบบบานๆยูยที่ตลาดนี่เราจะเป็นตลาดสดนะเขาจะเปิดโซขาวนะประมาณเริ่มเพื่อนี่ประมาณห้าหองโมงประมาณนี้นะว่าจุดดีก็จะเป็นจุดใจกลางตัวเมืองน,น,นี่เลยนะก็ท,ท,ท็ผ่ามา,ล,มา,าล่อสมลากลายเคนะก็จะมีห้าน,นการกิ่นนะตามฤดูกาลน,นี่ลาก่ายเลย เราแค่น่าไปใส่ก vale ็จะข้อหลักคลิปนี้เราไปเพียงแส่ทางก็รละก็อขอบใจนะทุกทุกท่านทุกทนาะที่เข้ามาบริเวณโซนละติดตามมาตลอดนะแล้วเจอกัในคลิปต่อไปสบายดี